สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับมาแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เขียนด้วย Python นะครับ นี้จะเป็นโปรแกรมวิเคราะห์นะครับ เสียงสัตว์นะครับ เราก็ทำการนำเสียงสัตว์ใส่ลงไปในตัวไฟล์ตัวระบบไว้ก่อนนะครับ โดยที่ผมใส่ไป2เสียงครับ ก็คือเสียงหมากับเสียงแมวนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราเลือกไฟล์เสียงครับ ก็คือเป็นไฟล์เสียงหมาหรือแมวตัวอื่นๆหรือเสียงแบบอื่นๆครับ เลือกเข้าไปนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเสียงแมวไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่านี่คือเสียงแมวเนี่ยเสียงแคทความแม่นยำก็คือเต็ม1นะครับ ก็ได้1เลยสมมติว่าผมเอาอีกนะครับ สมมติว่าเลือกเสียงหมานะครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับว่าเสียงหมาจะถูกต้องแล้วมีเสียงพูดคำว่าถูกต้องค่ะนะครับ ต่อมาผมลองเอาเสียงหมาต้นฉบับไปดูเสียงต้นฉบับดีกว่านะครับ อันนี้คือเสียงต้นฉบับนะครับเรามาที่เสียงแมวก่อนโอเคนี่คือเสียงต้นฉบับแมวครับ ของหมานะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมเลือกเสียงหมานะครับ แต่ไม่ใช่หมาเห่าเดี๋ยวมาเล่นเสียงกันว่าเป็นเสียงแบบไหน เป็นเสียงหมากำลังอ้อนหรือโดนตีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเอาเสียงนี้นะ เสียงด็อกสอง
ถูกต้องค่ะ
เห็นไหมมันก็บอกยังถูกต้องอยู่นะครับ ด้วยความแม่นยำ 0.99 ผมตั้งไว้ว่าให้เสียงเนี่ย อย่างน้อยต้องเป็น 0.99 นะครับ ถึงจะเป็นเสียงสัตว์ตรงนั้นจริงๆ แต่ถ้าไม่ถึง 0.99 คือ 0.98 ก็คือไม่ใช่เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมลองเอาเสียงช้างดู ซึ่งเสียงช้างเนี่ยไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับ
ผิดค่ะ
เห็นไหม พอเสียงช้างเข้าไปก็ขึ้นมาผิดนะครับ นี่คือตัวโปรแกรมวิเคราะห์เสียงสัตว์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเขียนโปรแกรมอะไร หรืออยากจะให้ทำอะไรโปรแกรมแบบไหนก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็แอดไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ